ลมหายใจค่อนข้างร้อนเพราะว่าออกมาเป็นไอเลย
ตีนมันใหญ่มัน
บ่มื้อเช้าให้ดุกดิกเล่นกับดีดีแล้ว ปกตินี่เพิ่นบ่ทันได้เล่นกันแม่นบ่
เลย
ถ้าผู้ใดไปอยู่ใกล้ดีดีเพิ่นสิเห่าเด้อิจฉา คล้ายๆว่าอิจฉานะ แต่นี่คือมื้อเช้าเพิ่นได้เล่นกันแล้ว
แต่ว่าขนมันเงาดีเนาะ
งาม
ขนเงางาม
กินอาหาร กินอาหารนั่น
ใบหน้าหู
คือหมานี่ทุกสายพันธุ์ถ้าแม่นเราให้อาหารเม็ด
ดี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 
อาหารเม็ดนั่นเขามันสารอาหารมันครบถ้วนอยู่แล้วนะ
ดุกดิกบ่อันนี้เลยบ่
ดุกดิกโอ้ย
บ่มีคนสนใจเลยบ่
โอ้ยดุกดิกคนอันนี้อยู่ แต่ดื้อเว้ายากนะเขาก็เลย <laughs> คันแขวดุกดิก
ดิ่งให้ได้ก่อนดุกดิกด้วยสิ
แต่ว่าดุกดิกเล่นก็โดได้โดเล่นก็ดุกดิกได้บ่พอนาทีโดแล่นหนีเพราะว่าหนหวยดุกดิก แต่พอดุกดิกเจอดีดีเข้าไปบัดนี้ <laughs> พลังงานสำคัญ
ดีๆยันหัวไว้เลย
ดุกดิกไปบ่เป็นเลย
ดีๆเสียมากเอาขายันหัวไว้
ดีดีสิเป็นสายหมุนนะดุกดิกไปบ่ทัน แต่ถ้าเจอโดบ่ได้นี่ นี่คือครูหมอนครับ
ดี
พี่ครูหมอนไป2 วันพี่บ่าว ไม่รู้จะถ่ายอะไร <laughs> ดารา
บอกก็ไปกับพ่อมอนจะบอกก็พี่หมอนละ
เนี่ยดาราประจำช่องพี่บ่าวครับ ใครแน่แต่ครูหมอนดาพุ่นนะ ครูหมอนดาคนเบิ่งดีดีพุ่นนะ
ดีมันใจไหนอยู่
ไม่
โอ้ยมีหอดแว่นตาใส่บานนี่
ว่ามันสิกัดกินเลยเด้นะ
ดียักษ์ดิ
คือแว่นตาพวกนี้ถ้าเฮาสิใส่เฮาต้องมีสายแบบ หนังยางหัดด้านหลัง
ต้องใส่ตู้หรู
ของตูรู้เด้นั่น
แม่นครับ
ต้องใส่ตู้หรู
ดี
แต่ว่าใส่ตัวรู้ใส่เสื้อทหารมื้อวานโอ้ยอย่างหล่อแต่ว่าอากาศเช้าหนาวสับ <laughs> ก็เลยได้ถอด
แต่ว่าไม่ใช่หรอบหรอ
ตัวรู้ใส่อย่างหล่อเลย โอ้ยใส่แว่นเข้าก็เป็นเจเลย <laughs> จากหมาหน่อยกลายเป็นหมาเจไปเลย
คุ้นดีเนาะมันหยอกดีเนาะ
เนี่ย คุณ หูคว่ำเนี่ย มา
ดุกดิก
ถึกแดดหน่อยๆก็ฮ้อนแล้วเห็นบ่
อ๋อมาพันธุ์บ่
ก็นั่งโศกเศร้า
แม่น
เป็นเกี่ยวกับพันธุ์บ่
เธอ
แม่นครับมันเป็นนำสายพันธุ์หมาสายพันธุ์พวกนี้คือ
บ่มีคนสนใจนะ
ดุกดิกไม่มีคนสนใจ
นี่
บ่มีผู้ใดเล่นนำเลยแต่เช้ามานี่
เลย ดุกดิกไม่มีคนสนใจเลย
สายพันธุ์ ลาบราดอร์ถ้าเฮาเลี้ยงในพื้นที่ปิดนี่เฮาต้อง
เต็มเลยหน่อยเลยพ่อ
มีอ่างอาบน้ำให้มันเดะแบบมันสิเล่นน้ำอยู่มื้อๆนะ
ว่า น้อยๆยังน้อยๆซ้ำแขน
เย็น
มักลงแช่
เนี่ย
แม่ละอุ้มมันหน่อยสิ
น้ำ
บ่เป็นบ่คิดว่าจะออกมาจังซี่นะครับเราดูดิ
แต่บักโดมันสิลงน้ำเรื่อยบ่
เออ
โดแล่นลงสาเรื่อยเดะหนาวๆนี่จังซี่นี่แล่นลงน้ำสาเด้บักโด
แต่ว่าเลี้ยงง่าย
ดูอาบน้ำเรื่อย
นี่มันเรียนยาก
สายพันธุ์นี้ต้อง
แต่ดุกดิกนี่เบิดบ่แม่นเป็นแสนหรอบ่ <laughs> หาหมอแต่ละหมื่นแต่ละ 4-5 พัน
หาหมอบ่ป่วยบ่
ดุกดิกหาหมอทุกหลังๆนี่มีแต่อย่างต่ำ 7,000 กว่า
7,000 หมื่น 5,000 3,000
จักเป็นอีหยังโมโหแต่ว่า
แพงกว่ารักษาคนอีกนะ
พาไปหาหมอเทื่อละ 7,000น่ะ
ลองเอามาบวกใส่กันเลยบ่
พวกแพงกว่ารักษาคนครับพวกคนนะครับ
ดี
ต้องไอ้ไปเฮ็ดบัตรทองให้ดุกดิกแล้วบ่ไหวแล้วแบบนี้
30 บาท
30 บาท
มันบ่คือบักโดเด้ บักโดนี่ทนทานเลย
ดี ดีดี ดีเอ้ย
โดกับดีดี
ดีเอ้ย
อืม
ดีเอ้ย
หูเล่นดูดี
ดี
หูอ่อนเบ้อ
มักเรียน เนี่ยเว้ย
เพิ่
คนเคยเรียนน้ำมัน
นอิจฉาแล้วบัดนี้
มันหวง
เอ้ยไอ้ดุกดิก อยากลงมาเล่นน้ำเขา เออเออเล่นกับผมหน่อยดุกดิกว่าเล่นกับผมหน่อย
อืม
<laughs> ลูบหัวเพิ่นเบิ่งลูบหัวดุกดิกเบิ่ง
มาดูดีไหมนี่มา
เอ๊ะ
อย่าละอย่าละดุกดิกว่าอย่าละ
อืม
อย่าให้ฉันโดดลงไปนะ
นี่
เครียดละเครียดเครียดเครียด
เราประกาศโทษ
มันเขียดหลาย
<laughs>
ถ้าไม่เขียนหนึ่ง
เออเวลาเพิ่นงอนเพิ่นนี่ก็เป็นตาสร้างตัวอย่างไปนั่งใกล้ๆแล้วก็หันหลังไอ้หันหน้าเสื่องตาใส่เฮาอะนะ
น่ะ
เตี๋ยว
น้ำนี่ต้องวางไว้ตลอดเลยเด้แป๊บเดียวก็ไปกินน้ำแป๊บเดียวก็ไปกินน้ำมันร้อน
มันกินดูนะ
ฟันเสาไปแล้วเสียก
เออ มันเป็นสายพันธุ์ที่ร้อนร้อนเร็ว สันสิไปซื้อไอ้ถ้วยใส่น้ำมาใหม่บ่นั่น
ทำไมมันคือบัก
ผล
จักเดือนนะพ่อเอกเอามานี่จักเดือนนะ
โดนอ่ะ
4 เดือน
4 เดือน
ผลเงาดี
เพิ่นเลี้ยงไว้แล้วนะบ่จักความเนาะ
จักบาท
เลี้ยงไว้แล้ว
เออ
5 บาท
5 บาท
จาก101
โอ้
ไปรับพอที่
มันละเอียดมั้งครับ
ไปรับไปขี่รถไปเอาอยู่ร้อยเอ็ด
ไปรับมาจาก101
อยู่บ่ครับตัวนี้บ่ครับ
แม่นกำลังมาเลย
กำลังมาได้2 มื้อ
มาได้20,000 ดีดี
หามา3 4 5 เดือนล่ะ
โดโด
กำลัง ถือใจ
หนามันเลย หูตกเนาะ
ยามมื้อแลงพาไปเล่นอยู่ทุ่งนาหลังบ้านแล่นหยอกกันกับพี่โดเล่นเล่นม่วนม่วน เบิ่งเบิ่งดุกดิกสิไปไอ้ปล่อยเขาเหรอ
อยากไปเบิ่งตูหรู นึกว่าห้างไก่ห้างแมว
เห็นบ่
เห็น
<laughs> ถ้าบ่มีเฟืองมันบ่นอน
เพิ่นนอนอยู่
มัน
นอนแล้ว
มื้อวาน ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาตูรูเสีย
แต่เขามันมีขอกเพื่อน
คิดหาบ่ยากเลยต้องหลังกองเฟืองแน่นอนพูนไปนอนอยู่กองเฟืองหม่องไอ้ต้นมะขามพูน
เราชินกล่องเครื่องเรา
เออมันเคยนอนกองเฟืองแล้วบัดนี้
นอนแล้ว
รื้อกองเฟืองข้างบ้านออกไปไว้พุ่นมันก็นำไปนอนอยู่พุ่น
นำไปนำหม้องเก่าเด้
ผมว่า
มันอุ่นดิ
ต้องอยู่กองเฟืองแน่นอนตูหรูบ่กองใดก็กองหนึ่งล่ะ
ว่าหันเห็นอยู่ครับอยู่
ว่างหันอยู่พูน
เอ๊ะยังเห็นอยู่หลังไปหามาแล้ว
ไป นำมาตั้งแต่เถียงเขาอยู่พุ่นใกล้ๆพุ่น
ผู้ใดปลูกเสือกลาล่ะ
หมุนหมุนเลย
ต้องผูกลาไว้ล่ะเพราะว่าลา
เขียนบ่ผู้ใดผูกเสือกลาแล้วมันคือสั่นลงกว่าเก่า
มัน
วันเสาร์ดิ
หยัง
ลาผูกเจ้าของ
วันเสาร์เรื่อย
เฮ็ดจังได๋หามันฮาเลลูยาเจ้าของเฮ็ดจังได๋เฮาต้องเฝ้ามันจังซี่บ่
ก็คือไอ้พอแต่บ่มีคนมันก็สิไปหานอนหม้องเย็นๆทั้งใต้เตียงพุ่น นอนอยู่ผู้เดียว
แม่สมมติว่ามัน คือมันสามารถเดินบนจนฮาเลลูยาตัวเองได้เลยไหม
เออโอ้ยมันก็สิฮ้องตัว มันฮ้องเด้ ถ้ามันฮ้อนมันหิวน้ำมันสิฮ้อง ย่างมาเบิ่งนี่บ่มีหยังดอกน้ำหมด
มันห่วงว่า
นั่นน่ะมันจะฮาเลลูยาจริงๆนั่นน่ะ
หิวมันว่า
ก็ว่าไป
ฮ้อนมันว่า
ลูกยิงต้องสอนให้มันปลดด้วยตัวเอง
ไปปวดเจ้าของไป
ถอยหลังบอกมันถอยหลัง
เออ
เดินหน้าตัวนั้น เออ
เอา
รอดเข้าไปบัดนี้ สอนมันสอนมัน
มันพวกจักแบบกดเสือกกันน่ะ
เออถ้าพี่พี่เนี่ย
เออ อีหลาออกมาเอิ้นทางพี่บัดนี้
มันพวกจักกดเสือกเลยง่ายหน่อยเลย
ออกมาออกมา เออได้แล้วได้แล้วเอาอีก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 อีกรอบนึง อีกรอบนึงลูก
ปลดเสือกซะง่ายกว่า
โอ้ยอันนี้ก็สลมุนอยู่
<laughs> ดุกดิกก็
อีกรอบนึงอีกรอบนึง
ดุกดิกก็อยากมีส่วนร่วมเนาะ อ่า
อีดีมึงก็ปึกแท้อีดีมึงก็ปึกแท้ว่าซั่นเด้ เอา
เอา
ไปทะเลหูรู้อยากก็เก่าบัดนี้
จังเป็นจักไปดิเดี๋ยวพัดทั้งข้อไปดิเดี๋ยว
อ้าว
ปึกแท้คือปึกแท้มันว่า
ดุกดิก อืม เอ้อ
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
บ่ยอมหลอดเสือกพี่น้องบ่ยอมหลอด
อ้าวดุกดิก
ดูดิต้องให้บอกให้สอนเว้ย
อ่า สอนยากแท้ดุกดิกว่ะเออ
เมื่อยแล้วเมื่อยกันเมื่อยแล้ว เมื่อยมันก็สอนจนเมื่อยแล้ว
อ่า
ลูกดิกลูกดิก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ปล่อยลงมาให้ไอ้ดีๆยองซะเลย
ตัวนึงก็เว้าบ่เศร้าตัวนึงก็บ่ปากบ่เว้า
เออ ตัวหนึ่งบ่สน
พวกกันหยาดเว้าเบิดแล้วเนาะ
ว่ากินน้ำอีกแล้ว
คอยดูนะมันจะฮาเลลูยาอีกรอบหนึ่ง
ไอ้คลิปนี่มันกินน้ำ3รอบแล้ว
นั่นไปว่าแล้วตัวมันฮาเลลูยาเจ้าของนี่
เออกินมันกินน้ำปุ๊บมันออกมาทางนี้เลยนะครับ
เออ แม่นก็สินอน
แล้วไปทางนี้ไหมบัดนี้
เอาถ้าเราไม่อยู่อุ๋งอิงก็ต้องมาแก้ให้มันเด้หนูต้องหัดให้มันแก้เองเด้ลูก
เขาเจ้าว่า ไทบ้านจะอย่าพากันนอนหลับเบิดเด้อว่าซั่น
ใส่ผ้ายางนู้นไปบ่นั่น
ลูกสิออกมาสีขาวเด้อว่าซั่น
ลูกบักโดคือเป็นสีขาวสิว่าเด้
เออลูกโตขึ้นเป็นสีขาวอีกว่า
เป็นลูกดิ๊กขึ้นได้ป่ะเนี่ย
ดุกดิกเมิดสีดดุกดิกขึ้นบ่ถึง
พุ่นแล้วอัน
ไม่แน่นะ
แฟนโดพุ่นแล้ว
พี่หมอนเห็นคอกี้ที่ขึ้นไซบีเรียนนะ
ตอนนี้ก็ได้
ดุกดิกว่า โอ้ยบ่ไหวดอก
มันหน่อยโหดนี่ดุกดิกนี่
ดุกดิกมีอีสมศรีอยู่วงไง เอาไหมล่ะ
อันนั้นยังตัวหน่อยอยู่
เครียดแล้วเครียดแล้วเครียดให้เอื้อยแล้ว
เลย
เออ <laughs>
ก็เป็นบอกภาษาคนเด็กก็สิเว้าแล้ว
เว้าเลยมันสิเว้าเลย
เนี่ย ยังไม่สิเว้าภาษาคนดีไหม
อืม
บอกหยอกเขามาก่อนได้เบิ่งเขาได้ก็ได้
อืม
เขาสิว่าจั่งซั้นเด้อ
ยา
ให้เล่นนำแหน่ติดุกดิกว่ะ
เล่นน้ำเขาเล่นน้ำเขา
ห่วย
แต่ว่าปล่อยมาท่านเด็กดอกมันมากัดนั่นกัดนี่
นี่
กัดกองกัด
ลูกดึกมีอาการในห้องไห้
ก็ สิผูกไว้ประมาณเดือนหนึ่ง
ไปเลย
หลังจากนั้นก็สิปล่อยให้เล่นกับพี่โด
มาเล่นน้ำแล้ว
แต่ว่าเพิ่นก็ฮู้ความคักเดะล่ะดีดีนี่
ถ้าสมมติว่าปล่อยนะหมอจริงว่ามันไม่ไปเล่นกับโด
ดีดีเหรอ
มันจิขึ้นแค่นี่
<laughs>
มันอยู่กับลูกดิกนี่ล่ะมันมูกันเนาะ
มาเลยมาเป็นสติดเออครับมันบ่เป็นตะมีบ่เป็นตะกัดหยังมันนะครับ
อยู่มันไรเรียน
แล่นเล่นกับโด
มาเลย
อุ้ยตีนมันก็ใหญ่เลย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
นี่แหละสายพันธุ์มันใหญ่
พันมันใหญ่
อันนี้พันใหญ่ไปบ่จ้ะ
นี่ 4 เดือนนึงเนี่ยดิ
ใหญ่กว่าโด
โดนจักเดือนแล้วครับโดเป็นปีแล้วครับ
โดปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
โดส่ำนั้นล่ะเพราะว่าเป็น
1,100กับ 1,050ก็ต่างกันนะครับเนาะ
แม่นพันธุ์ผสม
1,100 เร็วนะครับใหญ่เร็วครับ
โดจัก1,050หรือ1,025ดอกนั่น
อ๋อ
อีดีดี
อาจสิ ไอ้ผสมมาสองรอบสามรอบแล้วก็ได้
ดีเอ้ยยากาดี
อายุ1,030
<laughs>
ช่วงนี้มันกัดได้เนี่ยมันกำลัง
มันคันแขวแขวกำลังปลงส่ำดุกดิกนั่นล่ะช่วงก่อนๆหน้านี้ก็กัดหมดซุอย่าง
เออคันแขว กัด มันมากัดของ
เอากล้องไปนอนกับกัด
อืม
เอาผ้าไปปูมันก็กัด
เอาผ้าไปปูก็กัดจน
มุนหมด
ไอ้ขาดหมด
เกือบนี่บ่เหลือครับเป็นได้ปล่อยดิ
ดี
<laughs>
เอา
เอาแล้ว
อา
อ๋อ
อา
มีการ
อ๋อ
อันนี้แหละหนึ่ง
อย่าได้ลูกดีกว่าอย่าเด้
อ้าว
อย่ายุ่ง
ไหน
กินน้ำอีกแล้วอ้อมไปหาน้ำอีกแล้ว
นอน
แต่ว่าถ้าแม่นไอ้มีกำแพง เราสิเฮ็ด บ่อน้ำให้มันเล่นให้มันไว้นอน
คุณตุ๊กติ๊กนี่แหม
ถ้าบ่เฮ็ดนี่มันก็สิเล่นบ่อข้างบ้านนี่ล่ะแล่นลงกับพี่โดแหน่ดีดีแหน่โดดน้ำอยู่ตามตามอยู่ <laughs> ความสุขของเพิ่น
นี่
อา
เออ
อา อา
มันเครียดบ่
อา
เขียนโหลด
เห็นเขานอนเพิ่นก็นอนนำเขาเพิ่นก็นอนคือเขา
เขียนโหลด
อา
สนใจดอก
<laughs> เฮ็ดหน้าเฮ็ดตา เอ้าได้ยินเสียงกระดิ่งเขาเอ้าเอ้าเอ้าอยู่ไสอยู่ไสดุกดิกวะ
กระโดดเบิ่งบ่กล้ากระโดด
แต่แม่กล้าโดด
เอ้า
คือเก่า
แต่แม่
อยู่ไส
เออ
มันสูงซะเหลือเกิน
ไปเลย
ดีกว่า
<laughs> อยู่ไสอยู่ไสดุกดิกว่าได้ยินแต่เสียง
ดังมัน
<laughs>
หน้าตาคนแบบ
จั่งใดดุกดิกก็น่ารักคือเก่านั่นล่ะ
โอ้ยน่าฮักว่าซั่น
น่ารัก มันรู้ความคือหยังเดะ ถ้าเห่าแหน่นี่บอกผมถือแส้มานี่เงียบกริบย่างเข้าไปลี้อยู่ข้างในพู้นเดะนั่งหันหลังให้เดะ
โย่
อยาก
ย้านแส้
ยังมาเคยแท้
โอ๊ยบ่ได้ว่าแหล้วผมต้องเอาให้อันนี้เดะ
หมู่เจ้าความนี่บ่
<laughs>
ไม่
ดุกดิกงงอีหยังวะ
ใช่น้ำเขาไม่ใช้ไม่ใส่ซอยหรอก
เออ
ไปเลย
เอาดอกอีหยังนี่
บริเวณน้ำแหลบไปเลย
ดอกไม้
แม่แม่แม่
เขาเอิ้นต้นอีหยังเกาะ
ไปน้ำแหลบไปเลย
ต้นซื้อมันต้นอีหยังนะ
โอ้ย
ไอ้ดอกเจ็ดสี
สาร
เจ็ดสีมันนี่เจ็ดแสง
ไปเลย
เห็นบ่ครับ
นี่วะ
เราจะสีมันนี่จะแสง
ดอกเจ็ดสีมันนี่เจ็ดแสง มันสิ
ไม่สนใจแล้ว
เห็นแต่ในหนังกลางวงแล้วครับ
ไม่สนใจแล้วพวกมนุษย์
ดาบเจ็ด สี
<laughs>
ไปเลย
ผมเห็นดอกมันหลายสีดิผมก็เลย
เครียด
โอ้ยดอกเจ็ดสีมันนี่เจ็ดแสงดิผมว่า FC เพิ่นก็คอมเมนต์มาบอกอยู่ดอกว่ามันคือต้นอีหยังนะ ไอ้
มาตั้งเอง
หลงแล้วตอนนี้ เพราะว่าเอาป้ายติดพูดต้นไม้ที่ผมเขียนป้ายซื้อติดไว้ลืบหมด จักเสียจังไดจังสิบ่ลืบ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องบอยสายพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนี้ครับผม
เดือดเจอ
พูนดีดี ดีดีไปหาหม่องเย็นๆหากินหญ้ากินหยังไปละพุ่น
มันคืออันนั้นนอนนะตามคือหมาที่ว่าหูใหญ่
แมน เขากับไอ้ แป้งสายพันธุ์มาจากพวกนั้นล่ะ พวกไอ้หมา ให้หายอะนะ
ไล่ย่อยๆเนาะ
เออ
ซุ่มน้ำลายย่อยๆ ด่าคือยังไง ยังก่อพิษบู
เออ
กินน้ำเย็นกันไป
ซื้อผักอีตูเนี่ยสิแกงเห็ด
ต้นหอมได้หรอบ่
ต้นหอมเยอะแยะ
บ่ โอเค อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณาเด้อครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนีสากรเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ